วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า
เราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงวันนี้ เพราะบรรพบุรุษเสียสละแลกเลือดเนื้อเพื่อความเป็นไทย เราควรตระหนัก กว่าจะมาเป็นไทย
ไม่ต้องพึ่งตำราเล่มหนา ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ ไม่ต้องมีร้านใหญ่โต ก็เป็นนักธุรกิจได้ ไม่ต้องอยู่ฮอลลีวูดก็เป็นศิลปินได้ และเราจะเป็นได้อีกหลายอย่าง เพราะช่องทางการสื่อสารจากโครงข่ายที่มีเสถียรภาพและถูกพัฒนาไม่หยุดนิ่ง จะเป็นประตูสู่โอกาสให้เราไปถึงอนาคตที่ต้องการ CAT ผู้วางโครงข่ายและรักษาเสถียรภาพทางการสื่อสารของไทย
ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า
เราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงวันนี้ เพราะบรรพบุรุษเสียสละแลกเลือดเนื้อเพื่อความเป็นไทย เราควรตระหนัก กว่าจะมาเป็นไทย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่าน รายการกว่าจะมาเป็นไทย ในวันนี้นะครับก็ประจำ วันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 ผมศาสตราจารย์ ดร.ธีรพัฒน์ tserirangsan ดำเนินรายการนะครับ รายการกว่าจะมาเป็นไทย นอกจากแคทเทเลคอมสนับสนุนรายการมานี่นะครับก็ยังมี บริษัท PTT Tank Terminal จำกัดนะครับ ซึ่งก็สนับสนุนรายการนี้มาโดยตลอดนะครับ ผมคิดว่าท่านผู้ฟังที่ฟังรายการกว่าจะมาเป็นไทยมาโดยตลอดก็คงจะทราบที่มาที่ไป ของ PTT Tank แล้วนะครับว่าเป็น บริษัทในเครือปตท.นะครับ <coughs> ที่ให้บริการด้านท่าเรือแล้วก็ถังเก็บผลิตภัณฑ์เหลว ให้กับบริษัทต่างๆในกลุ่มปตท.ด้วยกันนะครับโดย จัดตั้งขึ้นมาเมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2552 นะครับ PTT Tank นั้นก็มีวิสัยทัศน์ที่สำคัญก็คือการเป็น ผู้เชี่ยวชาญในการนำเสนอทางออกด้านท่าเรือนะครับแล้วก็คลังผลิตภัณฑ์ โดยมุ่งดำเนินงานอย่างมีความรับผิดชอบ ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็เป็นวิสัยทัศน์ ของ PTT Tank นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง PTT Tank นั้นก็มี สิ่งที่เป็นเป้าหมายสำคัญในการที่จะ ช่วยแก้ปัญหาความยากจนของประชาชนนะครับคำนึง ถึงคนจนแล้วก็คนด้อยโอกาสเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เน้นการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับซึ่งในช่วงต่อไปผมจะ นำเสนอพันธกิจและค่านิยมของPTT Tank ให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบกันต่อไปนะครับ ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครับท่านผู้ฟังครับผมได้ พูดถึง ช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนี่นะครับ <coughs> ก็พูดมาจนกระทั่งสิ้นสุดรัชกาล สมเด็จพระนารายณ์นี่นะครับ แล้วก็มี ผู้ซึ่งบันทึกประวัติศาสตร์นะครับในสมัย สมเด็จพระนารายณ์ที่ ผมได้เคยนำเสนอประวัติความเป็นมานะครับ อย่างเช่นกรณีผลงาน ที่ถือว่าเป็น ผลงานชิ้นเยี่ยมนะครับของพ่อค้าชาวฮอลันดานี่นะครับก็คือ เจเรมี่ ฟานฟรีดเนี่ยนะครับแต่ว่าชื่อภาษาไทยเราเรียกว่าวันวริศ นะครับก็พูดไปแล้วว่าผลงานของ เยเรมิสฟันฟรีดนี่นะครับหรือวันวริศนั้น ถือว่าเป็นผลงานทางด้านประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ ในขณะเดียวกันท่านผู้ฟังครับก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่ง ได้เข้ามา รับราชการในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นี่จนกระทั่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็น ตำแหน่งออกพระศักดิสงคราม นะครับก็เป็น ชาวฝรั่งเศสครับชื่อว่าเชวาริเยเดอฟอร์บัง นะครับแล้วก็ฟอร์บังนี้เป็นนายทหารเรือผู้ที่ ไม่ค่อยจะถูกกับ เจ้าพระยาวิชาเยนด้วยนะครับ ความเป็นมาของฟอร์บังแล้วก็การบันทึกประวัติศาสตร์ของเขาในช่วง รัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์นี้เป็นอย่างไรนี้นะครับท่านฟังครับผมก็จะ มาเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับฟอร์บังนี่นะครับ คือเดิมนั้นนี่ ในราวคริสตศตวรรษที่17นี่นะครับยุคการค้าในเอเชียถือว่ารุ่งเรืองที่สุดสมัยหนึ่งทีเดียว ก็มีการจัดตั้งบริษัทสมัยนี้ก็หมายถึงพวกบริษัทข้ามชาตินี่นะครับท่านฟังสมัยนู้นก็คือบริษัทของ ตะวันตกนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นของ โปรตุเกสฮอลันดาฝรั่งเศสอังกฤษต่างๆนี่นะครับ กรณีของฮอลันดาหรือชาวดัช ตั้งขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1620 นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็อังกฤษ ก็เข้ามาทำการค้าขายในตะวันออกก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ ชาวยุโรปคู่แข่งของอังกฤษก็คือฝรั่งเศส ก็ตั้งรัฐบาลของรัฐบาลฝรั่งเศสเช่นกัน บริษัทฝรั่งเศสนี่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาล ซึ่งจะมีฐานะเป็นองค์กรของรัฐนี่นะครับมากกว่าอังกฤษนะครับ และกรณีฝรั่งเศสก็เป็นชาวยุโรปที่ดูเหมือนว่าจะเข้ามายังเอเชียนี่ล่าช้ากว่าประเทศอื่นๆโคแบตนี่นะครับเสนาบดีและที่ปรึกษาของพระเจ้าหลุยที่14เนี่ยเป็นผู้ซึ่งเสนอให้จัดตั้งบริษัทอินเดียตะวันออกของฝรั่งเศส ขึ้นในราวคริสตศตวรรษที่ 1664 ซึ่งก็ช้ากว่าฮอลันดานี่นะครับถึง 22 ปีด้วยกัน เพราะฉะนั้นสถานีการค้าในภาคพื้นตะวันออกนี่นะครับ ก็ถูกตั้งขึ้นที่เมืองสุรัตครับ ต่อมาฝรั่งเศสก็เข้าไปยึดพื้นที่ทางตอนใต้ของเมืองมัทราสแล้วก็สร้างเมืองใหม่ขึ้นที่ปอนดิเชอรีครับซึ่งเมืองนี้ก็เป็นที่มั่นสำคัญของ ฝรั่งเศสแล้วก็ ก่อสร้างสถานีการค้านะครับโรงงานมีป้อมปราการต่างๆ แต่กระนั้นก็ตามครับด้านการค้าของฝรั่งเศสก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ทั้งนี้เพราะว่าปัญหามาจากการที่บริษัทก็อยู่ภายใต้การอุปถัมภ์ของรัฐบาลเนี่ย ทำให้เกิดความยุ่งยากในการดำเนินงานนะครับ ขณะที่ทางด้านสยามในกรุงศรีอยุธยานะครับโปรตุเกส ซึ่งเข้ามาเจริญความสัมพันธ์ด้านการค้าเป็นชาติแรกเนี่ย ก็มีอภิสิทธิ์ทางการค้ามากมาย ในระยะแรกเริ่มนี่นะครับ เริ่มก็มีความกำเริบแล้วก็เรียกร้องผลประโยชน์เพิ่มมากขึ้นตามสนธิสัญญาที่ตัวเองมี จนกระทั่งมาถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระองค์ก็เลยเริ่มให้ความสำคัญกับชาติฮอลันดามากขึ้น นะครับเพราะว่าเป้าหมาย ที่จะใช้ฮอลันดาเป็นตัวคานอำนาจของโปรตุเกสในสมัยพระเจ้าปราสาททองก็ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญเหมือนกันนะครับ คราวนี้ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ย พระองค์ก็มีนโยบาย ทางการค้าโดยการเปิดโอกาสให้กับชาติต่างๆเข้ามาทำการค้าขายในอยุธยานี่อย่างเสรี ก็ทำให้การค้าในสมัยอยุธยานี้รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ขณะที่บทบาทของโปรตุเกสก็ถูกลดลงไป ฮอลันดาก็กำลังฮึกเหิม เพราะว่าการค้ารุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนี่นะครับ เพราะฉะนั้นสมเด็จพระนารายณ์ก็เล็งเห็นว่าอำนาจของฮอลันดานั้นเริ่มมีอิทธิพลเพิ่มมากขึ้น จึงเริ่มมองหาชาติตะวันตกอื่นๆเพื่อเข้ามาถ่วงดุลอำนาจของฮอลันดา ฝรั่งเศสสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่14ซึ่งก็เริ่มมีนโยบายทางการค้ากับชาติเอเชียเพิ่มมากขึ้นนี่นะครับก็กลายเป็นประเทศที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรี ในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะนี่นะครับ ก็กล่าวกันว่าในชั้นต้นนั้นสมเด็จพระนารายณ์ก็ให้ความสนใจกับชาติอังกฤษเนี่ย ซึ่งเข้ามาติดต่อสัมพันธ์พร้อมๆกับฝรั่งเศส แต่พอมีการสร้างความสัมพันธ์กันขึ้นมานั้นนี่นะครับอยุธยาก็ พูดง่ายๆคือเห็นท่าแท้ของอังกฤษนะครับว่าอังกฤษก็มีเป้าหมายเพียงแค่ทำการค้าสถานเดียวคือเพื่อหาผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวนะครับไม่ได้มีความจริงใจอะไรมาก และที่สำคัญก็คือไม่มีความแน่นอนนะครับในการเข้ามาสร้างความสัมพันธ์มากนักก็เลยทำให้ สมเด็จพระนารายณ์นี่ต้องหันไปให้ความสนใจกับฝรั่งเศสมากยิ่งขึ้นแทนนี่นะครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือในห้วงเวลาดังกล่าวนั้นเนี่ย สมเด็จพระนารายณ์ก็มีขุนนางคู่บารมีคนหนึ่งซึ่งเป็นฝรั่งต่างชาติเชื้อสายกรีก ก็คือคอนสแตนตินฟอนคอนนี่นะครับท่านผู้ฟัง รับราชการอยู่ในราชสำนักอยุธยา ฟอลคอนก็ได้รับการไว้วางพระราชหฤทัยเป็นอย่างมากทีเดียว แล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาเรื่องราชการกับชาติตะวันตกขององค์พระมหากษัตริย์อีกด้วยนะครับ และฟอนคอนนี่เองครับที่ให้การสนับสนุนฝรั่งเศสอย่างเต็มที่ทีเดียว นี่ในฐานะที่เป็นคนสนิทของพระมหากษัตริย์ก็ยิ่งทำให้ชาติที่ตัวเองสนับสนุนได้รับความสนใจ แล้วก็ให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้น ดังนั้นในระยะเวลาต่อมาเมื่อพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศสนี่นะครับได้ส่งคณะราชทูตชุดแรกเนี่ย เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีซึ่งคณะราชทูตชุดนี้ก็มี เชวาริเยเดอโชมองนี่นะครับเป็นเอกอัครราชทูตเนี่ย ความเป็นจริงก็คือบรรดาพ่อค้าชาวฝรั่งเศสแล้วก็รวมถึงนักการศาสนาเนี่ย ก็ได้เดินทางเข้ามาสู่อยุธยา ก่อนหน้าที่คณะราชทูต ของโชมองนี่นะครับ จะเดินทางเข้ามาอย่างเป็นทางการเนี่ย กล่าวกันว่าในยุโรปสมัยนั้น มีข่าวออกมาอย่างฮือฮานะครับว่าพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 เนี่ย จะประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนพระทัยของกษัตริย์สยามนี่นะครับ ให้หันมานับถือคริสตศาสนา ด้วยเหตุผลหลากหลายประการก็ที่ทำให้สยามก็ต้องหันไปค้าความสัมพันธ์กับฝรั่งเศส สยามได้จัดส่งคณะทูตชุดแรกครับเดินทางไปเชื่อมสัมพันธ์กับฝรั่งเศส เมื่อปีคริสตศักราช 1680 นะครับก็ตรงกับพุทธศักราช 2223 นี่นะครับ แต่น่าเสียดายครับท่านผู้ฟังทูตคณะนี้ เรือไปอับปางซะก่อนครับที่จะถึงฝรั่งเศส พอต่อมาในปีคริสตศักราช 1682 นะครับก็คืออีก2ปีต่อมาเนี่ย ฝรั่งเศสได้จัดส่งคณะทูตเล็กๆนะครับมายังอยุธยา การมาครั้งนี้ของฝรั่งเศส ก็เลยทำให้รู้ว่ามีขุนนางชาวกรีกในราชสำนักเป็นที่โปรดปรานของพระมหากษัตริย์นะครับก็คือฟอนคอนนี่นะครับ และฟอนคอนนี่เองครับที่เป็นตัวแทนทางการค้าอย่างดีให้กับฝรั่งเศสได้นะครับ เพราะฉะนั้นพอ ในปีคริสตศักราช 1684 เนี่ย ทูตไทยชุดที่2ก็ไปถึงฝรั่งเศส แล้วก็ดำเนินการเจรจาครับให้ฝรั่งเศสส่งทูต มาทำสัญญาเป็นพันธมิตรกับไทย ในบรรยากาศทางการเมืองเช่นนั้นนะครับบรรดาบาทหลวงมิชชันนารีนี่นะครับก็เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างมาก โดยเฉพาะการ แพร่ข่าวว่าสมเด็จพระนารายณ์เนี่ย จะทรงเข้ารีตเปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนี่นะครับ ซึ่งทำให้พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ยิ่งสนพระทัย ในการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับอยุธยามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น วันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2228 ก็ตรงกับคริสตศักราช 1685 นะครับทูตฝรั่งเศส ชุดสำคัญโดยการนำของเชอวาริเยเดอโชมองนี่นะครับ ก็ นำเรือทอดสมอที่ สันดอนปากแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างหรูหราทีเดียวครับ หลังจากนั้นฟอลคอนก็ได้นำพระราชสารของพระเจ้าหลุยที่14ถวายสมเด็จพระนารายณ์ ที่พระราชวัง ที่เมืองละโวนะครับหรือว่าที่ลพบุรีปัจจุบันนี้เองนะครับ เป้าหมายของฝรั่งเศสในพระราชสารครั้งนั้นก็คือต้องการเปลี่ยนพระทัย ให้สมเด็จพระนารายณ์นี่เข้ารีดครับแล้วก็ขอเมืองสงขลาเพื่อตั้งให้เป็นยุทธศาสตร์ทางการค้าของตัวเอง การทูตครั้งนี้ของเดอโชมอง ก็ไม่ประสบความสำเร็จดังที่ประสงค์เอาไว้ครับ ในการเดินทางกลับของทูตเดอโชมอง ก็มีคณะทูตไทยเดินทางไปด้วย นับเป็นทูตชุดประวัติศาสตร์ที่มีราชทูตก็คือโกษาปานนี่นะครับท่านผู้ฟังครับ และผู้ที่ร่วมเดินทาง มาในกระบวนเรือของคณะราชทูตของเชอวาริเยเดอโชมองแห่งฝรั่งเศสก็จะประกอบไปด้วยเชอวาริเยเดอโชมองเองนะครับเป็นราชทูต เมื่อมีบาทหลวงเดอ ซัวซีนะครับ เป็นอุปทูตแล้วก็มีหน้าที่ในการเตรียม ในการที่จะเป็นผู้ให้ศีลแด่สมเด็จพระนารายณ์ในกรณีที่พระองค์จะทรงเข้ารีตนี่นะครับ แล้วก็มีบาทหลวงคณะเยสุอิตอีก6รูปซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์เป็นดาราศาสตร์นี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยบาทหลวง ฟอยเตเน่ครับเป็นหัวหน้าคณะมีบาทหลวงเดอกองนะครับ บาทหลวงตาชาร์ตบาทหลวงเกอร์บิยองนะครับบาทหลวงคูเว่เนี่ย แล้วก็บาทหลวงวิสเดลูนี่นะครับนอกจากนั้นก็ยัง มีบรรดาผู้ดีชาวฝรั่งเศสแล้วก็นายทหารอีกหลายท่าน ที่น่าสนใจที่สุดนะครับก็คือเชอวาริเยเดอฟอร์บังครับซึ่ง ในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับได้เข้ารับ ราชการในราชสำนักอยุธยาแล้วก็รับพระราชทานยศให้เป็นออกพระศักดิสงคราม อันนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งทีเดียวนะครับท่านผู้ฟังแล้วก็ ช่วงหน้านะครับหลังจากที่เราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจ กันแล้วนี่นะครับผมก็จะเล่า ถึงเรื่องของฟอร์บังหรือออกพระศักดิสงครามกันต่อไปนะครับว่าบุคคลคนนี้จะมีความสำคัญต่อทั้งทางด้านการเมืองและการต่างประเทศในสมัยสมเด็จพระนารายณ์อย่างไรนะครับตอนนี้ไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ครับ
ไม่ต้องพึ่งตำราเล่มหนาก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ ไม่ต้องมีร้านใหญ่โตก็เป็นนักธุรกิจได้ ไม่ต้องอยู่ฮอลลีวูดก็เป็นศิลปินได้ และเราจะเป็นได้อีกหลายอย่าง เพราะช่องทางการสื่อสารจากโครงข่ายที่มีเสถียรภาพและถูกพัฒนาไม่หยุดนิ่ง จะเป็นประตูสู่โอกาสให้เราไปถึงอนาคตที่ต้องการ CAT ผู้วางโครงข่ายและรักษาเสถียรภาพทางการสื่อสารของไทย
ถิ่นเมืองไทยอันกว้างใหญ่ไพศาล
เชิญพบกับรายการ
สุขสรานอยู่ทุกวัน
กว่าจะมาเป็นไทย
เลื่อมใจ
โดยศาสตราจารย์ดร.ธีรพัฒน์ tserirangsan
ถิ่นเมืองไทยเรารักใครไม่จาง ประดุจดังเช่นฤดีชีวีเราใส สามัคคีปองดองเถิดพี่น้องไทย เราคนไทยคือไทยสายเลือดเดียวกัน
ครับท่านผู้ฟังครับเรากลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของ รายการกว่าจะมาเป็นไทยนะครับซึ่งวันนี้ก็ประจำวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 ผมธีรพัฒน์ tserirangsan ดำเนินรายการนะครับท่านฟังครับอย่าลืมติดตามรายการอีกรายการหนึ่งของผมนะครับก็ทุกเช้าวันอาทิตย์ 6 นาฬิกา ถึง 7 นาฬิกา ทางสถานี วิทยุกระจายเสียงของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ FM 89.5 MHz นะครับก็คือรายการตอบโจทย์ประเทศไทย ทุกเช้าวันอาทิตย์ 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกานะครับ ส่วนรายการกว่าจะมาเป็นไทยเรามี ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับท่านผู้ฟังตั้งแต่ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มนี้นะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 97 MHz นะครับ รายการกว่าจะมาเป็นไทยก็มีบริษัท PTT Tank Terminal จำกัดสนับสนุนรายการอยู่นะครับสำหรับเรื่องของพันธกิจและก็ค่านิยมของชาว PTT Tank นี่นะครับ พันธกิจที่สำคัญทางด้านประเทศเนี่ย PTT Tank ก็ ให้ความสำคัญกับการสนับสนุนและส่งเสริมความสามารถในการแข่งขัน ในธุรกิจปิโตรเคมีก๊าซและก็น้ำมันของประเทศนะครับ ทางด้านสังคมชุมชนก็เป็นองค์กรที่ส่งเสริมปกป้องสิ่งแวดล้อมแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชน ในด้านผู้ถือหุ้นก็มุ่งสร้างกำไรในธุรกิจครับเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ดีแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางด้านลูกค้าเองก็มุ่งที่จะสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าด้วยมาตรฐานการให้ บริการระดับโลกนะครับและสำหรับพนักงานนะครับ ก็สนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของพนักงานแบบมืออาชีพนะครับแล้วก็ให้พนักงาน มีความเป็นอยู่ที่ดีเทียบเท่าบริษัทชั้นนำอื่นๆนะครับ สำหรับค่านิยมของชาว PTT Tank ก็คือคำว่า Spirit นะครับ Spirit ก็แยกออกได้เป็น 6 ตัวด้วยกันนะครับตัว S ก็คือ Synergy ครับการสร้างพลังร่วมกันตัว P ก็คือ Performance Excellence ความเป็นเลิศของผลงาน ตัว I ก็คือ Innovation การส่งเสริมนวัตกรรมใหม่ๆนะครับตัว R ก็คือ Responsibility ความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ ตัว I ก็คือ Integrity and Ethics ความซื่อสัตย์และก็จริยธรรม แล้วก็ตัว T ตัวสุดท้ายนะครับคือ Trust and Respect คือความไว้วางใจและการนับถือซึ่งกันและกัน ก็รวมเป็นคำคำเดียวคือคำว่า Spirit นะครับ ก็เป็นค่านิยมที่ชาว PTT Tank ได้ยึดถือในการทำงานร่วมกันมาตั้งแต่จัดตั้งบริษัทขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2552 เป็นต้นมานะครับ ครับท่านผู้ฟังครับเรื่องของเชวาริเยเดอฟอร์บังนี่นะครับหรือออกพระศักดิสงครามนั้นถือว่า เป็นบุคคลที่มีความสำคัญ อีกคนหนึ่งในช่วงนั้น เพราะว่า ไม่มีรัชสมัยใดเลยนะครับในกรุงศรีอยุธยาที่จะมีงานเขียนบันทึกหรือจดหมายเหตุที่ทำโดยชาวต่างชาติ มากเท่ากับรัชสมัยของ สมเด็จพระนารายณ์นี้นะครับ แน่นอนนะครับท่านผู้ฟังครับว่า ในบางสมัยหรือบางช่วงก็อาจจะมีนักเขียนนักเดินทางหรือแม้แต่พ่อค้านะครับที่สร้างสรรค์งานเขียน หรือมีบทบันทึกเอาต่างๆไว้มากมาย นะครับ เช่นอาจจะมีบันทึกจดหมายของพ่อค้าชาวโปรตุเกสหรือฮอลันดา กระนั้นก็ตามเท่าที่มีการค้นพบและที่ได้มีการจัดพิมพ์ออกมาเผยแพร่เป็นรูปเล่ม ยอมรับกันได้นี่นะครับก็คือยุคสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ครับ ปรากฏงานวรรณกรรมหรือบันทึกที่เขียนถึงเหตุการณ์ในรัชสมัยนี้มากที่สุด นะครับและผมก็ได้นำ ผลงาน ของนักเขียนฝรั่งนี้นะครับ ก็นำมาจากฝรั่งบันทึกสยาม ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์นิพนธ์ฉบับนักล่าอาณานิคมในสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่ง เรียบเรียงหรือเขียนโดยเริงวุฒิมิตรสุริยะนี่นะครับท่านผู้ฟังครับก็เอามาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ ทราบ หรือว่าได้รับประโยชน์จาก ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับคราวนี้ถ้าเราลองสำรวจกันดูว่า เอาที่มีการแปลเป็นภาษาไทยก็แล้วกันท่านผู้ฟังก็มีหลายเล่มครับหลายสำนวน ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนของกลุ่มบาทหลวงก็คือบาทหลวงตาชาร์ตบาทหลวงเดอชัวซีนะครับ บาทหลวงเดอแบสนะครับหรือว่าของทูตอย่างเชวาริเยเดอโชมองก็เขียนไว้มองซิเออร์เดอลาลูแบร์ก็เขียนไว้นะครับท่านผู้ฟัง แล้วก็ยังมีมิสเตอร์ เซเบเล่ครับทูตพิเศษชุดที่2จากราชสำนักฝรั่งเศส นะครับหรือว่าของนักบวชมิชชันนารีอย่างนิโคลัสแชเวส หรือแม้แต่นายทหารอย่างเชวาริเยเดอฟอร์บังก็เขียนเอาไว้ นะครับ เรื่องราวที่เชวาริเยเดอฟอร์บังเนี่ย เขียนเอาไว้นี่นะครับ ก็มีเขาบอกว่ามีหลายสำนวนด้วยกันนะครับแต่ว่างานเขียนที่มีชื่อในภาคภาษาไทยเนี่ย ก็คือ ข้อเขียนที่เรียกว่าจดหมายเหตุฟอร์บังครับ นะครับซึ่งตีพิมพ์เป็นรูปเล่มขึ้นครั้งแรกที่เมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศฮอลันดา เมื่อปีคริสตศักราช 1729 ครับ หนังสือเล่มนี้ในภาคภาษาไทยเนี่ย หม่อมเจ้าดำรัสดำรงเทวกุลทรงแปลเก็บความแล้วก็ทรงตั้งชื่อเรื่องไว้ในช่วงแรกว่า บันทึกความทรงจำของออกพระศักดิสงคราม แล้วก็ได้พิมพ์แจกครั้งแรกนะครับในงานพระราชทานเพลิงพระศพพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นเทววงศ์วโรไทยครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2486 เนี่ย แล้วต่อมาสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนี่นะครับก็ได้เอางานเล่มนี้เนี่ย ไปรวมเข้าไปในหนังสือชุดประชุมพงศาวดาร นับเป็นภาคที่ 80 และก็ได้รับการตีพิมพ์ต่อเนื่องกันมาอีกหลายหน ที่กล่าวว่าแตกต่างกว่าเล่มอื่นก็เพราะว่างานเล่มนี้นะครับเป็นผลงานของฟอร์บังครับซึ่งเป็นนักการทหารเนี่ย ซึ่งในเวลาที่เข้ามาในกรุงศรีอยุธยานั้นก็มียศเป็นนายร้อยโทครับ แห่งกระทรวงทหารเรือของฝรั่งเศส ขณะที่งานส่วนใหญ่อื่นๆนั้นก็มักจะเป็นของนักปราชญ์หรือทูตนะครับอย่างเช่นของลาลูแบร์นะครับหรือว่านักบวช บาทหลวงต่างๆที่ได้สร้างงานเอาไว้มากมายนะครับ เมื่อเป็นงานเขียนที่บันทึกของนายทหารเนี่ย เราก็จึงเห็นเนื้อหาและก็เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการรบนะครับอยู่ในงานเล่มนี้ซึ่งก็แตกต่างจากเล่มอื่นๆ ที่ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับรายละเอียดในเรื่องนี้มากนักนะครับ จดหมายเหตุฟอบังนั้นเป็นหนังสือเล่มเดียวครับที่บรรยาย เรื่องกบฏมักกะสันครับที่เกิดขึ้นในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์นี้ได้ละเอียดที่สุดเล่มหนึ่ง เพราะว่าตัวเขาเองครับได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการปราบปรามกบฏในครั้งนั้นด้วยครับในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการ กองทหารที่เมืองบางกอกนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจ ในมุมมองของฟอบังนี่นะครับ ซึ่งอาจจะแตกต่างจากนักเขียนร่วมสมัย หรือร่วมเหตุการณ์เดียวกันหลายท่านด้วยกัน โดยเฉพาะงานของพวกบรรดาบาทหลวงนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเขียน ชื่นชม ในตัวของคอนสแตนตินฟอนคอนนี่นะครับหรือว่าออกยาวิชาเยน จนบางท่านก็เขียนอย่างเลอเลิศเปรียบเสมือนว่า ฟอลคอนนั้นเป็นเจ้าชีวิตไปก็มี เช่นงานของบาทหลวงตาชาร์ตนี่นะครับแต่สำหรับฟอร์บังแล้วเนี่ยกลับเป็นฝ่ายตรงกันข้ามเลยนะครับท่านผู้ฟังก็คือมองเห็นเล่ห์เหลี่ยมของฟอนคอนอย่างชัดเจนครับ และส่งผลให้งานของฟอร์บังก็เป็นอีกมุมมองหนึ่ง ที่ทำให้ผู้อ่านได้มองเห็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งแตกต่าง ไปจากงานชวนเชื่อของบรรดานักบวชดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี่นะครับ ที่น่าสนใจมากที่สุดก็ดูเหมือนว่าฟอร์บังเนี่ย จะเป็นคนหนึ่งที่ต้องอาศัยอยู่ในสยาม ยาวนานกว่านักเขียนท่านอื่นๆ ท่านนี้ก็เพราะว่าเมื่อเรือของคณะทูตเชวาริเยเดอโชมองเดินทางกลับไปแล้วเนี่ย สมเด็จพระนารายณ์ได้ทรงขอให้ฟอร์บังนี้นะครับอยู่รับราชการ ในราชสำนักเพื่อช่วยฝึกทหารไทย ตามยุทธวินัยของฝรั่งเศส ซึ่งว่ากันว่าสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยได้ทรงตั้งให้เป็นนายพลผู้บัญชาการทัพเรือแล้วก็ทัพบก ในเวลานั้นด้วยนะครับ กระนั้นก็ตามครับแม้ว่าจะอาศัยอยู่ในสยามนานเพียงไรเนี่ย แต่ก็ใช่ว่าผลงานของฟอร์บังจะเป็นบทบันทึกที่ แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตนะครับหรือประวัติศาสตร์ ที่ยาวไกลของชาติสยาม ดังเช่นที่ปรากฏในงานเขียนของวันวริศหรือของลาลูแบร์ ก็หาไม่นะครับท่านผู้ฟังครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นคุณค่าของบันทึกของฟอร์บังเนี่ยซึ่งเราเรียกว่าจดหมายเหตุฟอร์บังนี้นะครับ แล้วก็คือเรื่องราวร่วมสมัยและมุมมองที่แสดงให้เราได้รับรู้ถึงสายตาของชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวฝรั่งเศสครับที่มองคนไทย สังคมไทยพระมหากษัตริย์และก็ประชาชนอย่างไร แล้วก็รวมไปถึงเหตุการณ์ทั่วไปที่เกิดขึ้นในระยะเวลานั้น ที่บางเรื่องบางราวก็สามารถที่จะสร้างความกระจ่าง ให้แก่บรรดาผู้ที่สนใจในประวัติศาสตร์ไทยสมัยสมเด็จพระนารายณ์ได้อย่างดียิ่งทีเดียวครับ เชวาริเยเดอฟอร์บังนี่นะครับท่านผู้ฟังครับก็ได้เขียนในจดหมายเหตุของเขาเองนะครับว่า เขาเกิดเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมคริสตศักราช 51 ที่ตำบลคาดัน แขวงโปรวองซ์ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส นับว่าเกิดในตระกูลเก่าแก่แล้วก็มีชื่อเสียงของฝรั่งเศส ในวัยเด็กนี่นะครับเป็นคนที่ซุกซนดื้อรั้นนะครับแล้วก็มีความคิดที่อยากจะไปเป็นทหารตั้งแต่เยาว์วัยทีเดียว แม้ว่าในระยะแรกจะต้องไปอาศัยอยู่กับนักบวชเพื่อศึกษาทางด้านการศาสนา แต่ฟอร์บังก็หนีออกมาครับแล้วก็ไปอาศัยลุงซึ่งเป็นนายทหารยศนาวาโท แล้วก็ต่อมาก็ได้รับการสนับสนุนให้ได้เข้าเป็นนายทหารเรือนักเรียนในเรือนี่นะครับ ในวัยหนุ่มเนี่ย ขณะที่เป็นนักเรียนในเรือนี่นะครับฟอร์บังก็เป็นคนเลือดร้อนนะครับ ก็คือสร้างวีรกรรมส่วนตัวไว้มากมายทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องของการท้าดวลดาบกับเพื่อนนักเรียนด้วยกันอยู่บ่อยๆครับ ซึ่งก็ถือว่าผิดกฎหมายในสมัยนั้นนะครับ แต่ว่าฟอร์บังก็สามารถเรียนจนจบครับแล้วก็สุดท้ายได้รับเลื่อนยศให้เป็นนายร้อยตรี ในระยะเวลาที่ไม่นานนักนะครับฟอร์บังได้เข้าร่วมรบในสงครามระหว่างฝรั่งเศสกับสเปนหลายครั้ง จนสร้างชื่อเสียงในเรื่องฝีมือการเป็นทหารกล้าให้กับตัวเองอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ด้วยความที่เป็นคนใจร้อนนี่นะครับท่านผู้ฟังก็ทำให้ฟอร์บังเนี่ยกระทำเรื่องที่ผิดพลาดบ่อยครั้งครับครั้งหนึ่ง ก็ไปแทงเอา นายทหารเรือผู้หนึ่งเสียชีวิตครับจนตัวเขาเองก็ต้องออกจากราชการแล้วก็ระหกระเหิน ก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือให้กลับเข้ารับราชการอีกครั้งหนึ่งในระยะเวลาต่อมานี่นะครับฟอร์บังเองได้ออกรบในกองเรือของฝรั่งเศสก็หลายครั้งหลายหน แล้วก็ระเหเร่ร่อนไปมาตกระกำลำบากที่โปรตุเกสก็เคย ครั้งหนึ่งก็เดินทาง เพื่อจะไปปารีสนี่นะครับ ในระหว่างทางเนี่ยเขาได้พบขุนนางไทยสองคนนะครับที่มาพร้อมกับ มิสเตอร์เดอวาเช่นี่นะครับซึ่งเป็นนักสอนศาสนาในสยามเนี่ย ซึ่งขุนนางไทยที่ว่านี้ก็คือคณะทูตจากสยามชุดที่สองครับ ของสมเด็จพระนารายณ์ที่จัดส่งมาเพื่อให้สืบข่าวคราวของคณะทูตชุดแรกครับที่หายสาบสูญไป ก็ประกอบไปด้วย คนที่หนึ่งนี่นะครับก็คือขุนพิชัยวาทิต และอีกท่านหนึ่งก็คือขุนพิชิตอารีนะครับท่านผู้ฟัง คนหนึ่งก็เป็นขุนนางชั้นผู้น้อยในกรมท่าครับอีกคนหนึ่งก็เป็นขุนนางในกรมอาสาจาม ทั้งสองท่านเนี่ย ได้โดยสารเรือของฝรั่งเศสออกไปยังทวีปยุโรปเมื่อปีพุทธศักราช 2226 หรือว่าคริสตศักราช 1683 การที่ฟอร์บังได้พบขุนนางไทยทั้งสองคน พร้อมทั้งได้ยินเรื่องราวที่ลือกันทั่วยุโรปว่าพระเจ้าแผ่นดินของสยาม กำลังจะเข้ารีตเป็นคริสเตียนนี่นะครับ แล้วก็ทราบด้วยว่าเชวาริเยเดอโชมองกำลังจะเป็นทูตเดินทางไปยังสยามเนี่ย และกำลังแสวงหาคนร่วมเดินทางไปด้วย ก็เลยทำให้ฟอร์บังมีความสนใจจะร่วมคณะของเดอโชมอง มาประเทศสยามของเราครับท่านผู้ฟังครับแหมน่าสนใจทีเดียวครับ แต่ว่าเวลาของ รายการกว่าจะมาเป็นไทยในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังครับ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ ติดตามรายการนี้ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ เวลาทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มนะครับ สำหรับวันนี้ผมศาสตราจารย์ ดร.ธีรพัฒน์ tserirangsan นะครับ ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ไม่ต้องพึ่งตำราเล่มหนา ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ ไม่ต้องมีร้านใหญ่โต ก็เป็นนักธุรกิจได้ ไม่ต้องอยู่ฮอลลีวูดก็เป็นศิลปินได้ และเราจะเป็นได้อีกหลายอย่าง เพราะช่องทางการสื่อสารจากโครงข่ายที่มีเสถียรภาพและถูกพัฒนาไม่หยุดนิ่ง จะเป็นประตูสู่โอกาสให้เราไปถึงอนาคตที่ต้องการ CAT ผู้วางโครงข่ายและรักษาเสถียรภาพทางการสื่อสารของ